บนเราป้องกันแชมป์ยี่สิบสองนี้
ซ้อม ซ้อมหนักๆแบบเงียบๆครับ
ครับผม แล้วก็
นะ
ผมจะบอกนะครับผม
ให้น้องสู้เต็มที่
ถ้าเกิดไม่มีผลประโยชน์ไม่เห็นหน้าพี่เขาผม
แต่สิทธิ์คุ้มครอง ผมมันฉลองอยู่กับน้องมาหลายปีขอให้น้อง ตะวันฉายครับ เป็นไงครับร่างกายตอนนี้ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็ร่างกายก็โอเคครับ พอได้ครับร่างกายพอได้ครับ
ร้อยแล้วนะ เต็มร้อยแล้วเพราะว่าใกล้วันละ
ครับ
ในอีกไม่ถึงอาทิตย์เลย
ครับ
ดูร่างกายพี่น้องโอ้ย ตะวันสายบนเราป้องกันแชมป์ยี่สิบสองนี้
ซ้อม ซ้อมหนักๆแบบเงียบๆครับ
ครับผม แล้วก็ขอให้ทำให้เต็มที่ขอให้ป้องกันแชมป์ได้
ครับผม
ทุกคนรอดูตะวันฉายเยอะมากเลย ยี่สิบสองนี่รายการใหญ่
ครับ
คู่เอกป้องกันแชมป์
ครับ
มวยไทยห้ายก
ครับ
นวมเล็ก ครับผมสู้เต็มที่น้องรักร่างกายโคตรฟิตเลยครับผม
ครับ
โอ้โหพี่น้องเอ้ยหมด เรื่องเรื่อง ไปงาน เมืองไทยครับเจอกับนาบินความพร้อมเป็นยังไงเนาะน้องหลาไปนี่ยี่สิบสองนี่เนาะรายการวันแชมเปี้ยนชิพใหญ่เลย ขอให้ได้โบนัสตั้งใจเด้อไอ้ขอ ให้น้องหลา เอชนะความมั่นใจเป็นไงเดี๋ยวนี้ ฮะ
ใจอยู่
ความมั่นใจเท่าไรก็เดี๋ยวนี้จักเปอร์เซ็นต์เนาะ
ก็
อ่ะ เท่าไรจักเปอร์เซ็นต์
หัวใจเกินร้อย
ใจกันเลยเลยจักเปอร์เซ็นต์มั่นใจ
มั่นใจอยู่แหล้วครับ
นะครับผมก็ขอ พี่วันฉลองอยู่ด้วยกันหลายๆปีให้กำลังใจน้อง ให้น้องมีชัยชนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้ชนะอย่าเจ็บให้ได้โบนัสเด้อ
ผมผมจะบอกนะครับผม
ให้น้องสู้เต็มที่
ถ้าเกิดไม่มีผลประโยชน์ไม่เห็นหน้าพี่เขาผม
โอ้ย ว่านะครับก็ขอให้น้องมีชัยชนะเด้อให้กำลังใจเมืองไทย เย้ สวัสดีครับพระจันทร์ฉายใกล้วันแล้วเนาะ
สวัสดีครับ ครับ
ร่างกายเราเนี่ยโอ้ยร่างกายเราฟิตเปี้ย
เออนี่
นะครับผมเป็นไงร่างกายเรา
ก็ตอนนี้เกินร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ครับเกินร้อยนะพี่เชื่อว่าแชมป์ต้องกลับมาพี่หลองให้กำลังใจนนท์นะครับ
ครับผม
ก็ขอให้น้องสู้ให้สุดใจ นะครับแล้วก็ไฟนี้เราไม่ประมาทนะ
ใช่ครับ
ไฟนี้ไม่ไม่ประมาทนะครับ ก็ขอให้น้องนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองผมมันฉลองอยู่กับน้องมาหลายปีขอให้น้องได้แชมป์กลับมา ฝากเชียร์ด้วยครับผม ตะวันฉาย
พระจันทร์ฉาย
พระจันทร์ฉายกับตะวันฉายนะครับผมสู้ๆด้วยน้องเอาแชมป์กลับมา เหนือต้องมา
เหนือต้องมาต้องมา
เหนือเหนือต้องมาแล้ว เย้